Crazy loan นะครับเป็นแอปกู้เงิน ระยะสั้นนะครับ ระยะเวลาในการ ผ่อนชำระ เจ็ด วันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กู้มา สองพัน นะครับ จะได้เงินจริงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ตอนจ่าย ก็คือต้องจ่าย สองพัน ภายในระยะเวลา เจ็ด วันนะครับ ซึ่ง สินเชื่อ Crazy Loan นี้สามารถดาวน์โหลดจาก Google Play Store ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น iOS หรือว่า Android นะครับ วิธีการสมัครเมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะครับทำการ กรอกข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็น ที่อยู่ที่ทำงานที่อยู่ที่บ้านที่ห้องเช่าคอนโด หรือว่าอพาร์ตเมนต์นะครับ โดยอัปโหลดเอกสารผ่านทาง ไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่ากล้องถ่ายรูปจากมือถือของเรานะครับ เอกสารในการยื่นขอสินเชื่อก็มี สลิปเงินเดือน หนังสือรับรองเงินเดือน สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement แล้วก็เบอร์โทร ที่อยู่ติดต่อของ เรานะครับ เบอร์เธอเบอร์โทรคนรู้จักหนึ่งคน ซึ่งสินเชื่อนี้ไม่มีบริการสมัครผ่านทาง ลิงก์ไลน์เพจ Facebook ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ต้องยื่นกู้ ที่แอปพลิเคชันของเขา เป็นสินเชื่อสำหรับบุคคลที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อของธนาคาร หรือว่ากู้เงินจาก ธนาคารไม่ผ่านนะครับ ไม่ใช่สินเชื่อพี่โก หรือว่า นาโนไฟแนนซ์ ข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือได้เงินเร็ว นะครับ ข้อเสียก็คือ ดอกเบี้ย สูงนะครับ ระยะเวลาในการผ่อนชำระ อาจจะ สั้นกว่าสินเชื่อของธนาคาร สนใจก็ลองดาวน์โหลดสินเชื่อ Crazy Loan มาดูนะครับถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่น อย่างเช่นแอปกู้เงิน สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อเกี่ยวกับธนาคารก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ สี่ร้อย กว่าคลิป เผื่อเข้าเงื่อนไขเผื่อเดือดร้อนเรื่องเงิน ซึ่งสินเชื่อ Crazy Loan นี้ ถ้าเป็นลูกค้าเก่า นะครับ ส่ง ตามตรงหรือว่าจ่าย งวด ปกติเขาจะเพิ่มวงเงินให้จาก หนึ่งพัน เป็น หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง สามพัน บาทนะครับ ภายในระยะเวลา เจ็ด วันนะครับ ซึ่งเงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับ แอปพลิเคชันของเขานะครับ ถ้าเอกสารครบ อนุมัติภายใน สามสิบ นาที ก่อนอื่นผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าการยื่นกู้ขอสินเชื่อนั้น เราต้องตรวจสอบเครดิตเราก่อนว่าเรามีความสามารถในการชำระหนี้หรือไม่นะครับ กู้มาเพื่ออะไร กู้มาเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หรือว่าลงทุนต่อยอดขายของออนไลน์ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม